ผู้ใดอยู่ทางไกลนะครับผมอย่าฟ้าวออกหมายนะครับ อย่าฟ้าวออกมานะครับผมตอนนี้น้ำมาหลายครับ นะครับ เบิ่งพูดนะเบิ่งหลักอยู่บ้านท่างามอันนี้บ้านสะพานบ้านท่างามผม สะพานบ้านท่างาม นี่นะครับ สะพานบ้านท่างาม น้ำหลายครับครับปลาก็ปลานี่รับรองว่าขึ้นมาเต็มที่นะครับผมปลาสวายรอบนี้ รับรองมีไส้20ขึ้นมาหลายแท้นะครับเบิ่งลักษณะน้ำนะครับ ดีบ่ดีขึ้นฮอดปลาบึกนะครับรอบนี้ แต่ว่าสะดุ้งไปเบิดแล้วนะครับสะดุ้ง กิบไปเบิดนะครับ บ่เหลือหยังนะครับ นี่สะพานมาทางงามนะครับผม รอบนี้ผู้ใดมีเรือลองเรือเลยนะครับแล่นเรือขึ้นไต่เขื่อนเลย รับรองว่า บ่มี แนว กีดขวางแน่นอนนะครับเดี๋ยวให้น้ำลงก่อนนะครับ ลักษณะนี้อีกเป็นเดือนพอดีเนาะเดือนสองเดือนเนาะ ปลายฝนต้นหนาวจึงว่ากันนะครับผมว่ากันน้ำรุ่นนี้นะครับ เบิ่งครับ นี่คือบ้านท่างามนะครับสะพานบ้านท่างาม มาเบิ่งน้ำ จะฟ้าวออกไม้นะครับนั่นน่ะผู้อยู่ไกลนะครับ งดออกไม้เด้อ หาเล่นปลาหนองปลานี่ก่อนปลาบ่อก่อน น้ำบ่เคยมาหลายจังสี่จักเทื่อนะครับน้ำธรรมชาตินี่คือปีแรก ปีแรกนะครับ เป็นปีแรกนะครับผมว่าลักษณะนี้ นี่ก็ยังบ่เคยเห็นนะครับน้ำมาหลายปานนี้นะครับธรรมชาติ เรือผมบ่รู้ว่ายั่งบ่ยั่งนะครับเรือ เต็มตะฟังหวยเลย รถก็แล่นหันครับ เบิ่งสะดุ้งครับเบิ่งน้ำท่วมสะดุ้งทาง ปลาใหญ่ ปลาใหญ่รับรองขึ้น รอบนี้ขึ้นคักขนาดเลย ขึ้นเต็มที่แท้ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ บาดที่นี่ปลาสวายสิกินเหยื่ออีกช่วงหนึ่งนะครับ คันน้ำลักษณะนี้นะครับ น้ำหลากครับพี่น้อง น้ำหลาก เป็นตาย้านครับ อุ้ย เสียงปลาฮ้อง เบิ่งครับ เบิ่งป่าอ้อยเขาเจ้า น้ำท่วมป่าอ้อย น้ำนี่บ่แม่นว่าขึ้นเป็นเมตรเป็นนั่นนะครับ ขึ้น น้ำบ่แม่นขึ้นเป็น 10 20 เมตรพุ้นบ่ <laughs> เบิ่งเขาเจ้าก็ตึกสะดุ้ง <laughs> ครับ ผมก็แจ้งข่าวนะครับ เดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะครับผม ทาง YouTube นะครับ น้ำลดปลาเดือดบ่ครับ เดือดครับผม น้ำลงเดือดแน่นอน ปลาใหญ่พร้อม รอบนี้